สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิรภัทร์ บุญมี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงทุนโครงการปรับพื้นฐาน พร้อมทุนเรียนต่อจีนสำหรับ Dek หกสิบเก้า Dek เจ็ดสิบ กล่าวสุนทรพจน์ผ่านวิดีโอในหัวข้อ ศึกษาต่อประเทศจีนสร้างอนาคตที่สดใส ประเทศจีนนับว่าเป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา กล่าวกันว่าจีนเป็นประเทศที่มีนักศึกษาจากทั่วโลกให้ความสนใจมาศึกษาต่อเป็นจำนวนมาก ระบบการศึกษาของจีนถือว่าเป็นระบบการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีวิธีการสอนไร้รูปแบบจำกัด เน้นการสอนมุ่งผลสัมฤทธิ์เป็นหลัก จากการศึกษาดิฉันพบว่าในปัจจุบันภาษาต่างประเทศที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั่นก็คือภาษาจีน ซึ่งเป็นภาษาที่มีบทบาทสำคัญทางการค้าและเศรษฐกิจของโลกในลำดับต้นๆ ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สำเร็จการศึกษา และตัดสินใจไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีทางด้านภาษาจีน ในมหาวิทยาลัยในประเทศจีนเป็นจำนวนมาก เนื่องจากในอนาคตภาษาจีนจะมีความสำคัญต่อการหางานทำ การประกอบอาชีพซึ่งตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานของไทยและโลกในปัจจุบัน รวมถึงโอกาสในการทำงานที่ประเทศจีน และในปัจจุบันมีนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ภายใต้ระบบการศึกษาของจีน คิดเป็นสัดส่วนราวร้อยละ ยี่สิบ จากทั่วโลก สำหรับนักศึกษาที่มีความประสงค์จะเดินทางเพื่อไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน นับว่าเป็นเรื่องที่สะดวกมาก มหาวิทยาลัยในจีนล้วนติดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก นอกจากการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีที่ไม่เป็นสองรองใคร รัฐบาลจีนยังได้พัฒนาระบบการศึกษาจนติดอันดับโลกมาแล้ว เช่น มหาวิทยาลัยปักกิ่งอันดับที่ สิบสี่ มหาวิทยาลัยชิงหัวอันดับที่ ยี่สิบ มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงอันดับที่ สี่สิบเจ็ด เป็นต้น ดังนั้นจึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าคุณจะมีคุณภาพไม่แพ้มหาวิทยาลัยในประเทศอื่น ๆ และยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในอนาคตไม่รู้จบ นอกจากนี้ยังมีสถาบันการศึกษาหลายระดับเพื่อรองรับนักศึกษาต่างชาติ โดยเฉพาะในเมืองสำคัญสำคัญของจีน เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว ฉงชิ่ง และเซี่ยเหมิน เป็นต้น สุดท้ายนี้ท่านเหม่งจื้อ นักปรัชญาชาวจีนกล่าวไว้ว่า ต้องส่งเสริมให้คนมีการศึกษา ประเทศจีนพยายามส่งเสริมบุตรหลานของตนให้เข้ารับการศึกษาเพื่อที่จะได้มีหน้าที่การงานที่ดี ดิฉันไม่สงสัยเลยว่านักเรียนไทยที่สนใจหรือกำลังไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน จะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือก ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เพราะตัวดิฉันเองหากมีโอกาส ดิฉันก็มีความต้องการที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่สดใสให้กับตัวเองเช่นกันค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ